เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะสู่รายการ VictoryCast นั่นเองรายการนั้นมันคุณเรียนรู้และสนุกพร้อมเราอยู่ผม VictoryCast นั่นเองเกมที่กำลังรับชมนั่นคือเกม Planet Coaster นั่นเองยู สำหรับ EP นี้นะฮะก็เป็น EP ที่ 7 แล้วนั่นเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยที่ติดตามมาถึง EP ที่ 7 เลยสำหรับในวันนี้นะฮะเราได้ทำการเพิ่มเติมอะไรไปนิดหน่อยนะฮะนั่นคือถนนเส้นนี้นั่นเองเพราะผมมองว่าถ้าเกิดเราให้คนเนี่ยเดินไปสุดถนนเนี่ยนะฮะทางตรงของเราที่เราทำไว้ทั้งสองฝั่งเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะไม่สวยงามไง ผมเลยคิดว่าผมจะทำการหลอกล่อคนนะฮะให้เดินถนนเส้นนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าตอนในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าผมจะทำเป็นเส้นตรงออกมานั่นเองนะฮะแต่ว่าอย่างแรกเลยคือเราต้องทำการหลอกล่อคนให้มาถนนเส้นนี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมเลยคิดว่าผมจะทำการเอาร้านอาหารมาใส่ไว้1ร้านนะครับแล้วก็เอาของเล่นมาใส่ไว้1ของเล่นนั่นเองนี่ก็คือจะเป็นจุดประสงค์หลักของเรานะครับส่วนจุดประสงค์สำรองของเรานะฮะก็คือผมเพิ่งไปเห็นครับผมว่า Planet Coaster เนี่ยมี option พิเศษก็คือมีทีวีด้วยโอ้โห อันนี้คือเพิ่งเห็นเลยนะคุณผู้ชมนะนี่ฮะคุณผู้ชมเขาจะชื่อว่าสกรีนนั่นเองนะครับก็จะมีทีวีหลายขนาดนะฮะจะมีทั้งโปรเจคเตอร์อะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็มีทีวีนะครับทีวีนี่ก็มีหลายขนาดมากมีตั้งแต่1เมตรนะฮะ2เมตรแล้วก็4เมตรนั่นเองนะครับแล้วก็มี video wall นะฮะโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ซึ่งโปรเจกต์อันนี้มันจะใหญ่มากๆเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะเอามาใส่แค่ทีวีเท่านั้นนะครับซึ่งจุดที่ผมจะใส่เนี่ยผมจะใส่ไว้ด้านหน้าเลย ใส่เป็นตาโลโก้ของช่องเรานั่นเองนะครับนั่นคือรูปโปรไฟล์นั่นเองนะฮะแต่ว่านั้นเนี่ยมันเป็นข้อย่อยๆไงคือทำแป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้วนะฮะเรามาตกแต่งตรงนี้กันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกเลยนะฮะเราจะมาเพิ่มร้านอาหารกันนะครับสำหรับ shop ในวันนี้ผมคิดว่าผมจะเอา shop ที่มันไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะฮะแล้วก็ไม่เล็กมากจนเกินไปนะครับขนาดของมันเนี่ยต้องอยู่ประมาณนี้ได้ อยู่ประมาณนี้ได้นะคือไม่ล้นไปด้านหลังอะไรทำนองนี้นะครับผมเลยมองว่าน่าจะเป็นพวกร้านพวกแฮมเบอร์เกอร์แซนด์วิชอะไรทำนองนี้นั่นเองนะฮะเอาร้านไหนดีฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดอันนี้มันก็ใหญ่ๆไปเนาะผมพยายามที่จะหาร้านที่มันเป็นแค่ร้านเดียวเท่านั้นนะฮะถ้าเกิดเอามาเป็น2ร้านคู่เนี่ยผมคิดว่ามันต้องมีคนเข้าแค่ร้านเดียวนะส่วนอีกร้านหนึ่งก็ต้องปิดไปนั่นเองนะครับเหมือนด้านหน้าตรงนู้นนะตรงทางเข้าของเรานะครับที่ปิดไปร้านหนึ่งส่วนอีกร้านหนึ่งก็เปิดตามปกตินั่นเองนะครับไอ้ร้าน coffee นี้ก็ปิดไปแล้วนะฮะนี่ครับร้านนี้นะเห็นไหมปิดไปร้านหนึ่งนะฮะแล้วก็เปิดแค่ร้านเดียวเท่านั้นนะครับเพราะอีกร้านเนี่ยรู้สึกว่าจะขาดทุนนั่นเองนะครับผมเลยมองว่าเอาเป็นแค่ร้านเดียวดีกว่านะฮะแต่เมื่อกี้เหมือนกับว่าผมเห็นแล้วนะ น่าจะเป็นอันนี้ดีกว่าขนาดกำลังแบบมินิมินิเลยนะฮะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กมากจนเกินไปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมผมขอเล็งก่อนนะฮะเอาไว้สักประมาณตรงนี้ละกัน เรียบร้อยฮะหลังจากนั้นเราก็รอคนนะฮะเดินเข้ามานั่นเองตรงนี้นะฮะผมคิดว่าผมจะทำการใส่พวกต้นไม้ละกันจะได้อุดมสมบูรณ์นะฮะตามคอนเซปต์ของเราเลยนั่นเองนะครับโอเคฮะมาใส่ต้นไม้กันนะคุณผู้ชม ใส่สักประมาณตรงนี้ละกันอู้คนมาแล้วฮะคุณผู้ชมอ้าวเดินกลับ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โหมาถึงก็เดินกลับเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ใส่พวกใบหญ้าของเราใส่พวกใบหญ้านิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะต้องเอาเล็กกว่านี้นะฮะแล้วก็นะเอาไว้สักวันนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชม ปึ๊บโอเคฮะผมคิดว่ามองระดับนี้นะมันก็ไม่รกมากจนเกินไปนะแล้วก็เดี๋ยวทำการใส่ไฟไว้ตรงนี้นะครับส่วนข้างๆร้านนี้นะฮะผมมองว่าผมจะทำการใส่เครื่องเล่นแบบมินิไปก่อนละกันนะครับส่วนพวกของเล่นใหญ่ชิ้นใหญ่ๆนะผมก็ทำการเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าอาจจะไม่อยู่ใน EP ที่ 7 นี้นั่นเองเพราะว่าสำหรับของเล่นชิ้นใหญ่ๆแล้วเนี่ยมันต้องใช้พื้นที่เยอะอะไรทำนองนี้นะฮะแต่ว่าตรงนี้นะมันมีพื้นที่แค่นิดเดียวนั่นเองนะครับโอเคฮะเอาเป็นของเล่นชิ้นนี้ละกันได้ไหมเฮ้ยได้เว้ยเฮ้ยคุณผู้ชม แล้วกันนะผมขอเล็งก่อนนะฮะว่าเราจะไว้ตรงไหนได้บ้างเอาไว้ตรงนี้ไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะกลับมาอีกทีไหมโอ้ได้แล้วฮะคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะฮะทางเข้า เนี่ยไว้ฝั่งนี้เลย ฝั่งคนควบคุมเลยนะฮะส่วนทางออกเนี่ยไว้ตรงๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาสร้างทางเข้ากันนะฮะไหนดูซิทางเข้าเราจะเอาสีอะไรดีนะฮะก็คงจะเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมแล้วเนาะคุณผู้ชมโอเคฮะนี่ฮะทำการม้วนไปปึ๊บเรียบร้อยฮะจึ๊บโอเคแล้วก็ตรงปีกฮะ ตรงปีกมีการเลี้ยวนิดนึงนะฮะจะได้กำหนดคนได้เยอะๆนั่นเองนะครับนี่ฮะอันนี้ก็เป็นทางเข้าไปเลยนะครับ ได้มาประมาณนี้ถือว่า work มากๆนะฮะตอนนี้มีเปอร์เซ็นต์ต้นไม้อยู่ที่แค่ 3% เท่านั้นนะครับเราก็ทำการเพิ่มต้นไม้ไปอีก เพิ่มต้นไม้เดี๋ยวก่อนนะเอาไว้สักประมาณตรงนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชมโอเคฮะแล้วก็มาไว้ฝั่งนี้เนาะโอเคปึ๊บนี่ฮะแล้วก็มาไว้ด้านนี้ด้วยไว้ด้านนี้ด้วยสักประมาณตรงนี้แล้วกันได้ไหมเอ้ยได้อยู่ฮะคุณผู้ชมปึ๊บโอเคฮะจะได้ไม่ต้องดูเกะกะมากจนเกินไปนะครับโอเคและอันนี้ก็ไว้ฝั่งนี้แล้วกันเนาะปึ๊บ ปึ๊บ โอเคฮะเพียงแค่นี้ก็มองดูว่าร่มรื่นแล้วนะครับเพียงแค่นี้เราก็ทำการเปิดเครื่องเล่นไปเลย yes โอ้โห เป็นของเล่นชิ้นที่6ของเรานะฮะใช่เปล่าวะ <laughs> กี่ชิ้นแล้วเนี่ย3นะฮะฝั่งนี้ก็3โอ้จริงๆนะครับคุณผู้ชมเป็นของเล่นชิ้นที่6ของเรานั่นเองนะฮะตอนนี้เราก็รอคนเข้ามาเท่านั้นนะฮะต่อไปนะฮะผมจะหาอุปกรณ์ตกแต่งแถวๆนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชมดูซิว่าแถวนี้เนี่ยมันจะมีอุปกรณ์อะไรให้เราตกแต่งได้บ้างนะครับเดี๋ยวนะตอนนี้เดี๋ยวเราทำการเพิ่มเป็นหน้าจอใหญ่ไปเลยนะครับดูซิว่ามีของอะไรให้เราตกแต่งเล่นมั่งนะฮะ รูปปั้นก็ดีนะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะอันนี้คืออะไรอ่ะไหนดูซิอันนี้คืออะไรหอนาฬิกาเหรอโอ้ หอนาฬิกามันเป็นแบบนี้วะ <laughs> โอ้ my god นะฮะ มีอะไรมั่งโอ้โหมีแต่ขนมทั้งนั้นเลยฮะคุณผู้ชมอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้ อันนี้เป็นเหมือนของเมื่อก่อนเลยนะฮะที่แบบต้องผิงไฟนะฮะเขาเรียกว่าเหมือนทำน้ำร้อนนะคุณผู้ชมและด้านล่างนี้ก็จะเป็นพวกถ่านพวกฟืนในทำนองนี้นะฮะแต่ว่านี้แม่งโคตรผจญภัยไปนะฮะไม่เอาดีกว่านะครับถ้าเกิดถังล่ะอู้ถังเอฟเฟกต์นี้เรามีแล้วเนาะ ไหนดูซิอันนี้ล่ะคุณผู้ชมโอ้ shit นี่มันอะไรวะ นี่มันโดมอะไรก็ไม่รู้โอ้ตาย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 มันน่าจะมีลูกเล่นให้เราอีกสิพวกรูปปั้นน่ะไม่มีเหรอรูปปั้นน่ะน่าจะมีนะรูปปั้นนะฮะ อันนี้ได้ไหมอ๋อ อันนี้ผมคิดว่ามุมมองเนี่ยน่าจะอยู่สักประมาณตรงกลางน่าจะสวยกว่านะฮะอันนี้คืออะไร นี่ฮะ มีพวกของอะไรนิดหน่อยนะฮะแต่ส่วนมากของพวกนี้มันต้องอยู่กับโจรสลัดนะ แต่ว่าไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราทำการเพิ่มโจรสลัดเข้ามานะฮะเดี๋ยวขอหาก่อนนะโจรสลัดอยู่ไหนนะนี่ฮะคุณผู้ชมนะเป็นไงนี่ทำการยืนหล่อเลยอ๋อ ยืนอยู่ข้างต้นไม้แล้วกันโอเคป่ะน่าจะพิงได้นะพิงได้ไหมคุณผู้ชมเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะโอเคโอเคเดี๋ยวก่อนนะขอพิงก่อนนะฮะขามันต้องอยู่บนตรงต้นไม้เนาะโอเคปึ๊บเนี่ยประมาณนี้โอเคไหมโน <laughs> โอ้โหโคตรหล่อเลยฮะคุณผู้ชมแต่เหมือนกับว่าขามันจะปักดินไปเลยนะน่ะโอ้โห แล้วก่อนนะถ้าเกิดขามันปักดินงั้นเราต้องเอาขึ้นมาอีกนะฮะนี่ไว้ตรงนี้แล้วกันโอเคไหม ไว้ตรงประมาณตรงนี้นะฮะโอเคไปไหนดูซิเป็นไง น่านะคุณผู้ชมแล้วก็นะผมขอเลื่อนมาอีกแล้วกันเลื่อนมาด้านขวามือสักนิดนึงนะฮะนี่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 ปึ๊บไหนดูซิว่าเป็นยังไงเอ้ย work ว่ะ <laughs> work ตรงนี้นะฮะส่วนของพวกนี้นี่คือเอาไว้ตกแต่งนั่นเองนะครับเราเลื่อนมาสักเท่าไหร่ดีนี่ฮะเลื่อนมาแถวๆนี้แล้วกันนี่ครับโอเคนะฮะหลังจากนั้นก็เพิ่มพวกควันอะไรไปหน่อยแล้วกันเนาะจะได้ดีหน่อยๆนะฮะจะได้แบบสมจริงสมจังว่าเหมือนกับว่าขโมยมาทำนองนี้นะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้เดี๋ยวอันนี้มันสายฟ้านี่วะ <laughs> อันนี้มันสายฟ้านะฮะอันนี้มันเป็นควันหมอกเลยนี่ว่าเนาะ อันนี้น่าจะเยอะกว่าเดิมใช่ไหมเดี๋ยวต้องดูก่อนนะฮะแล้วก็นะอันนี้ small นี้เล็กสุดเล็กสุดนะฮะเล็กสุดนี่ไม่ค่อย work นะฮะมีอะไรอื่นไหมอันนี้คืออะไรโอ้ shit <laughs> โอ้โหอันนี้เป็นระเบิดนะฮะ work ไหมคุณผู้ชมถ้าเกิดมาวางตรงนี้ไม่น่าจะ work นะเป็นระเบิดนะฮะอันนี้คืออะไรควันดำเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่านี่คืออะไรนะครับเพราะมันไม่ขึ้นเอฟเฟกต์มาโอ้ใช่จริงๆด้วยฮะคุณผู้ชมแล้วก็นะพวกโจรสลัดนะฮะมันต้องเอาอันนี้ละกันไว้ในนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนนะเอาไว้ในนะฮะนี่เอาไว้ในเอาไว้ในปึ๊บ ของมันจะได้รู้เหมือนกับว่าของเนี่ยขโมยมานะฮะเขาเรียกว่ามีตรงมิติอะไรทำนองนี้นะครับโอเคเอฟเฟกต์อันเดียวน่าจะพอมั้งคุณผู้ชม นี่ฮะเขาเรียกว่าเป็นควันระเบิดอะไรทำนองนี้อ๋อ เห็นปะถือว่าดีเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้คนก็เริ่มหลั่งไหลกันเข้ามาแล้วนะครับหลังจากนั้นนะฮะเราก็ต้องทำการเพิ่มพวกหญ้าไปอีกตอนนี้เราขาดหญ้านะฮะเราต้องการเพิ่มหญ้าไปอันนี้คืออะไรอะสมอเหรออ๋อเหมือนช่างตีเหล็กใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นที่ตีเหล็กนะฮะแล้วก็มีคนถือธนูไม่เอานะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะพวกหญ้าเหรอไม่เอาแล้วนะครับแค่นี้เราก็น่าจะพอแล้วเนาะคุณผู้ชมต่อไปเราก็เป็นพวกหญ้าแล้วกันนะฮะ พวกหญ้านี่เอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะมาไว้ฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวฝั่งนี้เนี่ยเราต้องทำการเพิ่มถังขยะไปนะครับเพราะว่ามันเป็นร้านค้าใช่ไหมมันก็ควรที่จะมีถังขยะแน่นอนนะครับโอเคฮะแล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เราจะตั้งว่าไงดีไม่ต้องดีกว่าเนาะเรามาดูฝั่งนี้กันก่อนเลยดีกว่านะฮะนี่ฮะคุณผู้ชมทำการวางไปเลยนะครับปึ๊บนี่ฮะแล้วก็ตรงนี้ตึ๊บโอเคนะฮะปึ๊บโอเคฮะตรงนี้เราก็วางอันเดียวเลยแล้วกันเนาะไม่ต้องวางอะไรเยอะแยะนะฮะอู้เสร็จสับฮะคุณผู้ชมต่อไปนะฮะเราต้องการเพิ่มเก้าอี้นั่งเก้าอี้นั่งนี่ถือว่าขาดไม่ได้เลยนะครับเราจะเอาไว้ตรงไหนดีฮะคุณผู้ชมไว้ฝั่งนี้ดีกว่าเนาะผมว่าไว้ฝั่งนี้น่าจะ work กว่านะฮะเอาไว้สักประมาณตรงนี้ละกันนะวางระหว่างกลางกับต้นไม้นะฮะแล้วก็ต้องมีถังขยะแน่นอนครับผมว่าต้องมีคนอยากทิ้งขยะแน่นอนนะฮะตอนออกมาล่ะไม่น่าจะมีใครถือของกินขึ้นไปนะแต่ว่าข้างร้านนี้เนี่ยเราต้องทำการวางถังขยะไว้ด้วยสักถังหนึ่งก็ถือว่า work แล้วนะฮะเพียงแค่นี้ก็น่าจะเสร็จสรรพแล้วนะครับนี่ไงเห็นไหมคุณผู้ชมมีคนทิ้งจริงๆด้วยนะฮะก่อนที่จะเล่นเครื่องเล่นนะครับโอเคต่อไปตรงนี้ก็ต้องวางเป็นหญ้าใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้ผมยังไม่ได้วางเลยนะฮะโอเควางเป็นหญ้าไปนะครับเอาวางไว้สักตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ปึ๊บโอเคฮะแล้วก็วางทะลุไปเลย เห็นไหมคุณผู้ชมเริ่มสมจริงสมจังแล้วนะฮะไว้สักประมาณนี้ก็น่าจะโอเคอ่ะเราไม่ต้องวางอะไรเยอะแยะนะฮะถ้าเกิดวางเยอะไปนี่มันจะรกเกินเนาะอย่างที่หลายคนบอกนะฮะว่ามันจะรกๆอะไรทำนองนี้นะฮะส่วนพื้นที่ตรงนี้นะฮะผมมองว่าเรามาเพิ่มอะไรนิดหน่อยดีกว่าว่ามันเป็นสีเขียวกับจีใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นพวกหญ้าเนี่ยพวกหินในทำนองนี้น่าจะกำลังดีนะมันเป็นเหมือนกับพวกหญ้าอ่อนนะฮะพวกหญ้าแห้งนะทำนองนี้นะฮะ เห็นไหมกำลังดีนะฮะกำลังดีอันนี้น่าจะเป็นฟางนะคุณผู้ชมใช่ไหมถ้าเกิดอันนี้น่าจะเป็นหญ้าแห้งนะฮะพวกหินเลยแหละไม่ใช่หญ้าแห้งธรรมดานะฮะงั้นเอาอันนี้ดีกว่า เป็นเหมือนพวกฟางนะครับน้องนี้นะฮะ ก็ work นะเนี่ย แล้วก็มีตานี่ยืนอยู่ <laughs> โอเคนะฮะ work แต่เหมือนกับว่าไอ้ต้นนี้เนี่ยมันจะวางเกะกะนะงั้นเราต่ำลงมาหน่อยละกันนะฮะโอเคต่ำสักประมาณนี้ก็น่าจะ work แล้วแหละคุณผู้ชมนะเริ่มอลังการแล้วนะฮะสุดยอดต่อไปเราก็ทำการเพิ่มไฟ ไฟนี่ผมลืมไปเลยนะฮะไหนดูซิไฟของเราอยู่ไหนเลือกหัวคองเราเลยแล้วกันเนาะ ปึ๊บเรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมเอามาไว้ตรงนี้ ปึ๊บ1อันนะฮะแล้วก็ไว้ตรงข้างถังขยะแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเดี๋ยวเผื่อคนอาจจะไม่รู้นะฮะมองแล้วอาจจะมืดทำนองนี้นะฮะ งั้นเราวางไว้ใกล้ถังขยะเลยนะครับแล้วก็ทางออกล่ะทางออกไว้ฝั่งนี้ดีกว่านะฮะ ปึ๊บ เรียบร้อยครับแล้วตรงนี้ล่ะหน้าร้านวางไว้สักอันนึงแล้วกันเนาะไม่น่าจะมืดมากนะฮะว่ามันมีไฟจากบอร์ดแล้วนะครับโอเคนะฮะสำหรับตรงนี้ก็เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหคนเยอะมากนะฮะของเล่นชิ้นนี้คนก็เยอะเหมือนกันโอ้โห ถือว่าดึงกันมาได้เยอะเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ล่ะตรงนี้ผมมองว่าเราจะวางหญ้าไปก่อนละกันเพราะว่าข้างๆเนี่ยมันมีเก้าอี้นั่งแล้วนะฮะหรือจะเพิ่มอีกดีเพิ่มอีกก็ไม่มีปัญหานะเราลองเพิ่มอีกนะฮะเพิ่มสักประมาณหนึ่งนะฮะอันนี้วางยังไงอ่ะอันนี้วางเรียงกันใช่ไหมอ๋อมีการวางเรียงกันนะฮะ ปึ๊บ โอเคฮะถือว่าเป็นการรองรับที่ดีนะฮะเยอะมากๆเลยนะโอ้ยเยอะเหลือเกินนะฮะถังขยะต้องมีนะฮะตรงนี้มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่มไฟไปเพิ่มไฟไปหน่อยนะฮะเอามาไว้ด้านนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชม หมุนหน่อยฮะแล้วก็ปักลงไปนะครับเรียบร้อยฮะส่วนด้านหลังตรงนี้ล่ะด้านหลังตรงนี้เราจะใส่เป็นพุ่มหญ้าดีไหมคุณผู้ชม ใส่เป็นพุ่มหญ้าเหรอหรือว่าเราจะปล่อยโลนๆไว้อย่างงี้ปล่อยโลนๆไปก่อนละกันเนาะจะได้หันไปมองกันได้นะฮะลองนึกถึงหลักความเป็นจริงนะครับโอเคถือว่าสวยงามมากๆตอนนี้เราก็ดึงคนมาได้เยอะเลยนะโอ้ ตายเลยฮะคุณผู้ชมตอนนี้มีคนเดินนะฮะโอ้โห ผมไม่นึกนะเนี่ยว่าจะมีคนเดินจริงๆนะฮะคือมันยาวมากๆเลยนะแล้วคือเราไม่ได้ทำการเพิ่มต้นไม้ไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนะฮะไม่นึกว่าจะมีคนเดินจริงๆนะฮะโอ้ผมนึกว่ามันจะเดินถึงแค่ตรงนี้นะครับเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้มีคนเดินล้อมรอบเลยว้าวถือว่าสุดยอดมากๆนะสำหรับ EP หน้านี่เราก็ชิวๆแล้วนะครับตอนนี้มีการแจ้งเตือนนะฮะมีการแจ้งเตือนเยอะแยะมากนะครับแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาเนาะอันนี้มีปัญหาอะไรไหมโอ้รู้สึกว่าร้านนี้จะขาดทุนนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะขาดทุนก็ยังยอมได้นะครับแค่44ดอลเอง สำหรับของเล่น2ชิ้นนี้นะฮะก็ดึงคนได้เยอะเลยนะครับโอเคถือว่ายัง work อยู่นะครับเมื่อกี้เหมือนกับว่าผมจะลืมดูเลยนะว่าของเล่นชิ้นนู้นเนี่ยเราได้เปอร์เซ็นต์ของต้นไม้ไปสักเท่าไหร่นะฮะได้เท่าไหร่เอ่ย54ใช่ไหมโอ้แล้วตอนนี้ขาดทุนด้วยนะฮะโอ้ my god นะฮะโอ้ my god ขาดทุนนะฮะไม่เป็นไรฮะปล่อยมันเรื่อยๆก่อนว่ามันเพิ่งเปิดเองเนาะปล่อยไปเรื่อยๆก่อนนะครับโอเคฮะต่อไปนะฮะเราจะไปเพิ่มทีวีกันนะครับซึ่งทีวีเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็ผมว่าผมจะทำการใส่ไว้ด้านหน้าเลย มันจะได้เห็นตาโลโก้นะฮะว่าส่วน park นี้เป็นของใครนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยคือเราก็ต้องวางขาก่อนเขาเรียกว่าเป็นขาตั้งนะฮะเอาไว้สักประมาณตรงนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชมไว้กลางๆนะฮะปึ๊บเรียบร้อยฮะตอนนี้เราทำการแก้ไข แก้ไขเดี๋ยวก่อนนะขอทำการหมุนก่อนฟื บโอเคนะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นไปอีกเริ่มอีกไว้สักประมาณตรงนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชมน่าจะ work นะน่าจะ work นะฮะโอเคกดตกลงไปหลังจากนั้นเอาทีวีนะฮะผมจะเอาทีวีที่ใหญ่ที่สุดนั่นคือ4นิ้วนะไม่รู้4นิ้วหรือ4เมตรนะฮะเห็นมันเขียนว่า 4M โอเคนะฮะไว้สักอันหนึ่งเนาะแล้วก็อันนี้นะฮะก็ทำการหมุนเลยหมุนเลยนะหมุนหน่อยปึ๊บโอเคฮะหลังจากนั้นก็พยักหน้าลงมานะฮะโอเคแล้วก็เอาอันนี้ขึ้นไปอีกฟืบโอเคแล้วก็ดึงมาด้านหน้าคุณผู้ชม ไหนดูซิว่าด้านหลังเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่าผมว่ามันก็น่าจะตรงนะตรงกันไหมไม่ตรงนะฮะไม่ตรงงั้นเราก็เลื่อนขึ้นนิดหน่อย เลื่อนขึ้นนิดหน่อยนะฮะแล้วมันโอเคกันยังโอเคกันแล้วเนาะโอเคฮะน่าจะโอเคกันแล้วเนาะโอ้โหทะลุมาเลยนะฮะปึ๊บโอเคนะครับต่อไปก็เอาหน้าลงเอาหน้าลงนะฮะเอาลงสักประมาณนี้ก็น่าจะ work แล้วนะคุณผู้ชมโอเคเรียบร้อยนะฮะต่อไปนะฮะทีวีเนี่ยมันสามารถใส่ได้2อย่างฮะคุณผู้ชมก็คือรูปภาพแล้วก็ movie หรือว่า Video นั่นเองนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นรูปปกนะฮะของช่องเรานั่นเองส่วนโลโก้ที่2เนี่ยก็จะเป็นรูปโปรไฟล์นั่นเองนะครับผมเลยมองว่าด้านหน้าเนี่ยผมจะใส่เป็นรูปโปรไฟล์ของเราละกัน นะคุณผู้ชมสวยงามมากนะฮะก็ทำการยืนยันไปแต่เหมือนกับว่าทีวีเนี่ยมันจะยังไงก็ไม่รู้นะเหมือนว่ามันจะกินฝั่งนี้นะฮะงั้นเราควรที่จะเลื่อนออกมา เลื่อนออกมาก่อนนะฮะปึ๊บโอเคตรงนี้ก็น่าจะ work นะครับเรียบร้อยต่อไปก็มาเลื่อนอันนี้เลื่อนอันนี้นะฮะอันนี้เราเลื่อนมาอีกนะครับปึ๊บโอเคแล้วก็ลงหน่อย ฟืบไม่ต้องลงแล้วอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็น่าจะได้แล้วนะฮะ เป็นไงฮะคุณผู้ชม <laughs> สุดยอดเวอร์นะฮะเพียงแค่นี้เราก็มีทีวีของตนเองแล้วนะฮะแล้วก็ฉายหน้าโลโก้ของเรานั่นเองว้าวต่อไปนะฮะไหนๆมาเพิ่มตรงนี้แล้วขอตกแต่งอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะเป็นป้ายนะฮะเป็นป้ายโฆษณาของ Planet Coaster นั่นเองนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันจะอยู่ส่วนไหนนะฮะน่าอยู่ป้ายนี้มั้ง โอ้นี่ฮะคุณผู้ชมเจอแล้วนะครับเป็นป้ายรูปมัสคอตนั่นเองนะฮะของ Planet Coaster นะฮะจะมีผู้หญิงนะฮะแล้วก็อ้วนๆนะฮะเป็นมัสคอตของเขานะครับแล้วก็มีไดโนเสาร์แล้วก็มีโจรสลัดนั่นเองนะฮะจริงๆแล้วมันก็มีเยอะนะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มตัวหลักของเรานะฮะนั่นก็คือตัวมัสคอตของ Planet Coaster นั่นเองนะฮะเราไว้สักประมาณตรงนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมขอต่ำลงมาอีกหน่อยนะฮะปึ๊บเรียบร้อยฮะเดี๋ยวก่อนนะ ไว้ตรงนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมก็ถือว่าน่าจะใหญ่อยู่นะเนี่ยคุณผู้ชมแต่ว่าเราก็ปรับลงมาแล้วนะฮะต่อไปเพิ่มตรงนี้นะฮะ จะเอาอะไรดีฮะอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือหน้าตาอะไรอันนี้โอ้เป็นคนวิ่งหนีนะฮะอันนี้ก็ปลาหมึกยักษ์นะฮะไอ้ตัวนี้คืออะไรผมจำไม่ได้แล้วนะฮะแต่ว่าเรามีนะ อยู่ตรงนู้นนะฮะเนี่ยไอ้ตัวนี้นี่เองนะครับมันคือไอ้ตัวนี้นะฮะผมไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าอะไรดีนะฮะเรียกไงว่าแม่งเป็นสัตว์ประหลาดละกัน โอเค ส่วนป้ายเนี่ยผมมองว่าวางไว้สัก 2 หรือ 3 อันเนี่ยก็กำลังจะดีนะฮะ งั้นเอาเป็นโจรสลัดละกันฮะคุณผู้ชม โจรสลัดนะฮะ วางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเคนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ลงไปอีกฮะ เอาไว้สักตรงนี้ โอเคฮะ เรียบร้อย โอ้โห เพียงแค่นี้เราก็มีป้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะ ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ โอเคผมสำหรับ EP ที่ 7 นี้นะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยที่ติดตามมาถึง EP ที่ 7 เลยนะฮะสำหรับ EP ที่ 8 จะมีอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันคราวหน้าเลยสำหรับในวันนี้ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกัน โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ